หัวพันหน่อ
ลูกค้าแบบชอบต้นก็ก็เอาเลยเนาะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge นะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่ต่างจังหวัด นะ วันนี้ผมพามาอยู่ที่ระยองสมายแพนครับ สวนเนี้ย จะเรียกได้ว่าเป็นสวนที่ ตอนนี้ใหญ่เป็นสวนหม้อข้าวหม้อแกงลิงที่ใหญ่ที่สุดก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่มีหม้อข้าวหม้อแกงลิง แต่ว่า ของสวนเนี้ยเขายังเอาหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยมาประยุกต์ทำเป็น อาหารโดยโดยปกติแล้วเนี่ยหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยทางใต้เนี่ยเขาจะเอาไปใส่ข้าวเหนียวกินนะฮะแต่อันเนี้ยที่เขาเนี่ย เจ้าของสวนเขาเนี่ยเขาเอามาประยุกต์ทำเป็นกับข้าวด้วย แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยพี่เขาก็ยังมีเป็นทำเป็นคาเฟ่คาเฟ่หม้อ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั่นนะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมพาไปไปอ่ะอ่ะ เฮ้ยเสียงใครวะ เอ้าเอ้านี่ไงโอ้โหเจ้าของสวนนี่ฮะนี่นะมาดิโอ้โห สวัสดีพี่ พูดเปิดพูดเปิดคุณผู้ชมเขาเออนี่ครับ
อ๋อ แหม
พี่ประกิตโพสีนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
นี่ครับเจ้าของสวนระยองสมายแพน
ใส่แมสก่อน
อ๋อต้องใส่แมสใส่แมสก่อนอ่านี่ฮะเดี๋ยวไปคุยกับพี่เขากันเลยดีกว่าครับ
ครับครับไป
โอ้นี่มาโอ้โหมาถึง กาแฟโอ้โหมือสั่นเลย
อันนี้ก่อน ก่อนจะลองก่อนจะลองอะไรนะ Slot Coffee ลองเนป Coffee ก่อน
อ๋อเนฟ Coffee ครับอ๋อสล็อต
อ่าเนปคอฟเนปคอฟลองเนปก่อน
Coffee นี่เป็นเป็น อ่าสปอนเซอร์ของรายการผมเลยนะเนี่ยโอ้แล้วนี่มีโอ้โหวันนี้นี่โอ้นี่ตั้งวางไว้เลยของ
ใช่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 
Slot Coffee
สล็อต
มามานั่งประจำที่แล้วแล้วเนี่ยได้ได้เขาเรียกอะไร
อืม
welcome drink
เดี๋ยวทำจริง ทำจริง
welcome drink กินหมดแล้วด้วยอร่อยมาก
ใช่อ่า
อันนี้มันเป็นชาใช่ไหมพี่ชาชามิ้น
คือจริงๆจะเรียกว่าชาก็ไม่เชิงเป็นใบมิ้นท์สดอะแล้วอัดน้ำร้อนเข้าไปมันก็เหมือนอารมณ์ชาแหละแต่มันใช้ใบมิ้นท์
เออ แล้วผมกินเข้าไปเนี่ยนะแบบโอ้โห
อืม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นะ
มันยอดมาก
ลอย
อ่า
เย็นนี่จะร้อนๆด้วย
จริงๆ
เออและอันนี้กาแฟเนี่ยนะจริงๆต้องบอกก่อนว่า เอ่อ ถ้าคุณชอบสายเปรี้ยวอ่ะ
อืม
ที่ที่นี่เลยนี่ coffee ตัวนี้เป็นคั่วกลางแล้วมันเปรี้ยวอร่อยคือกาแฟมันมันมีเปรี้ยวไม่อร่อยกับไม่อร่อยแต่นี่เปรี้ยวอร่อยมาก
อันนี้เข้ากลาง อืม อ่าอ่า มันจะกลมๆอืม
ใช่แล้วแล้วที่ขาดไม่ได้คือสปอนเซอร์เราเนี่ยครับสล็อต
อืมสล็อตสล็อตสล็อต <laughs> เดี๋ยว
Roasted Coffee ครับอ่านี่เป็นสปอนเซอร์เราแล้วอันนี้วันนี้ได้กินกาแฟสองอันเลย
ไลน์อ่ะอ่าใช่ใช่วันนี้เดี๋ยวได้ชิมสล็อตนะอืมเขาลั่งเลยเขาลั่งเลยว่าอร่อยเหลือเกินวันนี้จะสมจะสมคำเลย
เออ เออ นะครับ อร่อยมากอร่อยจริงๆพี่โอ้โหสุดยอดมากเลยโอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับวันนี้คือผมพา
<laughs> เออโอเคโอเค อืม
คุณผู้ชมเนี่ยมาที่ระยองสไมล์แพล้น จริงๆแล้วต้องขอถามก่อนเลยว่า คือในวงการที่ที่พี่ประกิตเนี่ย
อืม อือฮึ
จะมีอีกชื่อหนึ่ง
อือฮึ
ฉงน
ใช่ใช่
ทำไมถึงชื่อฉงนเอานี้ก่อน
ฉงนเหรอฉงน
มาจากไหน
ฉงนเคยดูอันนี้ไหมเจ้าขุนทองอ่ะ
เจ้าขุนทองโอเคเคยดู
แสดงว่าแก่
แสดงว่าแก่
ไม่ตอนนั้นผมไปไปไปดูอย่างเงี้ย เมื่อก่อนมันจะเป็นใช้วอกกี้ทอกกี้ใช่ไหม
อ่า
อ่าก็จะมีการตั้ง call sign อย่างเงี้ยเออมันจะเป็นแก๊งเจ้าขุนทองไง
อ่า
คนที่เขาคิดก่อนเขาก็เออเจ้าขุนทองไปอะไรไป
อ่า
เออไอเราก็เหลืออยู่สองชื่อขอนลอยกับฉงน
อ๋อ
จะเอาอะไรดีวะ
เอาไม่ไม่เอาขอนลอยขอนลอยเท่อะพี่
ไม่ฉงนเท่กว่าเออชอบชอบเออเออชอบคือมันใช่มันมันเป็นควายขี้สงสัยไง
เอาเหรอ อ๋อ ก็เลย อ่า
นึกว่ามันเป็น
แล้วพี่สงสัยอะไรอ่ะ
ทุกอย่างอ่ะอ่า
อ๋อเหรอ
เออ
แล้วไม่เคยเคยสงสัยว่าว่าผมทำไมหน้าตาดีอย่างเงี้ย
ไม่สงสัยว่าทำไมมันคิดไปเองไง คิดคิดได้ยังไง
อืม อ่าแล้วแล้วคือก็เลยใช้อันนี้มา
ใช่ใช่ใช่ก็เลยมันก็พอพอเรามาตั้งเป็น
เออ
user ของ Facebook นะพอเรามาตั้งเป็น Facebook พอสมัคร Facebook ก็ไม่รู้จะใช้ชื่ออะไรก็ใช้ call sign เนี่ยเป็นฉงน
อืม
สมายแพนก็คือเป็นนามสกุลที่เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้เป็น เราใช้เพจเป็นเป็นระยองสมายแพนแล้วตั้งชื่อสวน
อ๋อใช่ อ๋อเออถ้าจำได้แล้วแต่ก่อนแต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนนู้นเลยเนี่ยพี่พี่ประกิตเนี่ยยัง
อืม
ยังไม่ได้เขาเรียกว่า เปิดตัว
อ่า
ยังไม่ได้เปิดตัวอะไรมากขนาดนี้คือแต่ก่อนพี่ประกิตนี่ยังไงก่อนขอขอขอ
ใช่ใช่ เมื่อก่อนเนี่ยคือเรา
เท้าความนิดนึง
เราแค่แบบเป็นทำสายส่งอ่ะคือทำเป็นเบื้องหลังอย่างเดียวเลยก็คือ
อืม ครับ อืม
เมื่อก่อนเราทำงานประจำอยู่แล้วเราก็ทำเพื่อขายส่งขายส่งทีนี้เราก็มี
อ๋อ
Facebook บ้างอะไรบ้างแต่ว่า
คือก็ทำเล่นๆนะแต่ก่อน
ใช่ใช่แต่ทีนี้พอหลังจากที่แบบพอเริ่มจริงจังเนี่ยเราก็เหมือนมองว่าเฮ้ย
อืม
วันหนึ่งเราจะ จะทำเป็นอาชีพนะเงี้ยก็วางแผนไว้เฮ้ยเดี๋ยวเราจะเปิดสวน ก็ตั้งชื่อเป็นแบบเหมือน
อ๋อ
Smile Plant เนี้ย อ่าก็คือเป็นระยอง
อ๋อ
Smile Plant ก็คืออยากให้ รู้ว่าเราตั้งอยู่ที่ไหนด้วยเงี้ยก็เห็นเอาชื่อของ local มาตั้งเป็นชื่อสวน
อ๋อชื่อหลวงพ่อ
ชื่อ local คือสถานที่อ่ะอ่า
อ๋อ อ๋อฟังเป็นหลวงพ่อ อ๋อสถานที่เหรอ
อ่า เราทำหม้อข้าวเป็นพืชที่มันแปลกใครมาเห็นเฮ้ยรู้สึกแบบ เฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะแล้วมันแบบเหมือนให้ความสุขให้รอยยิ้มของคนเวลาเดินเข้ามาดูเงี้ย
อ๋อ
เราก็เลยตั้งชื่อสวนเราเวลาใครเข้ามาดูต้นไม้ในสวนเรามันเป็นแบบ เป็นพืชที่แบบสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้คุณเนี่ยเราก็เลยมาเป็น
อ๋อแต่ถ้าเจอแดดนี่ก็
ระยองสมายแพนนะ
ถ้าเจอแดดปุ๊บ ยิ้มไม่ออกเลยนะ
เจอแดด เฮ้ยอ๋อสิแหมยิ้มแป๊บแล้วก็รีบเข้าร่มอย่างไปยิ้มในกลางแดดแล้ว <laughs> เออ
อ่ะแล้วแล้วแล้วยังไงต่อพี่แล้ว
ก็ตอนนั้นเราก็ใช้ชื่อฉงนแล้วก็นามสกุลเป็นสมายแพน
เออ
อ่าก็เป็นฉงนสมายแพนก็เลยเออก็ใช้เนี่ยก็เป็น
เออ
user
ซึ่งแต่ก่อนแล้วจริงๆเนี่ยสวนพี่จริงๆไม่ไม่ยังไม่ใหญ่เท่านี้
ใช่ครับใช่ใช่
คือคือต้องต้องแบบชีวิตที่ตะกี้นี้ตั้งแต่ตอนสร้างแล้วก็จนกว่าจะมาถึงตอนนี้ได้นี่คือผ่านเยอะเลย
อือฮึ โอ้สารพัดปัญหาครับมันจะมีเรื่องเยอะแยะมากมายครับ
มันมันยากไหมครับกับการที่ทำสวนหม้อข้าวหม้อแกงลิง
คือถ้า คือมันมันถ้าสำหรับผมผมว่ามันไม่ยากเลย คือ เราเริ่มจากมันไง
อืม
เราคือเอาง่ายๆมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงพืชแบบจริงจังที่เป็นอาชีพอะ แล้วเรามาเริ่มที่หม้อข้าวไง
อืม
เออ ซึ่งคนอื่นเขาก็มองว่าเฮ้ยมันยากบ้างอะไรบ้างแต่เราเราไปเริ่มที่มันเลยไง
อืม
เพราะนั้นเอาจริงๆเราไม่มีความรู้เรื่องพืชอื่นๆมามากๆมาก่อนอะเราก็แค่แบบเห็นปลูกต้นไม้พอเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่า
ก็ อืม
ครั้งแรกที่เริ่มคือเราเริ่มที่หม้อข้าวเลยไงช่วงแรกอะเราไม่ได้ ไม่ได้คิดว่า จะทำเพื่อการค้าช่วงแรกเนี่ยโลกสวย
อืม ก็ ปลูกปลูกเฉยๆปลูกเล่นเฉยๆอ๋อ
โลก ใช่ปลูกเพื่ออนุรักษ์ไงช่วงแรกคืออย่างงี้
อืม
อ่าก็พยายามจะไปหาสายพันธุ์หมายถึงว่าไปเก็บเมล็ดตามที่มันอยู่ตามทุ่งตามชาวบ้านตามที่ชาวบ้านนี่แหละ
อืม
มันไม่ได้เป็นที่ป่าสงวนหรอกอืม
อืม
อันนี้เราต้องยอมรับว่าเฮ้ยมัน มันก็คือวัชพืชอ่ะมันขึ้นในที่ที่เขาไม่ต้องการมันก็คือวัชพืช
อืม ใช่เพราะชาวบ้านจะคิดว่ามันเป็นวัชพืชก็ถอนทิ้งถอนทิ้งไปหมดเลย
ใช่ ใช่แล้วทีนี้เราก็มองว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงแล้วอนุรักษ์มันไว้ได้ไงช่วงแรกอ่ะ
อืม
เราก็คิดว่าถ้ายังปล่อยอย่างนี้มันสูญพันธุ์แน่ๆเพราะเอาง่ายๆแปลงที่เราเคยไปเก็บตอนนี้มันเป็นคอนโดไปแล้ว
อืม แบบนี้หายไปหมดแล้วด้วย
เรียบร้อยครับไปดูได้เลยเป็นคอนโดเรียบร้อยครับถมดินตั้งเป็นคอนโด
อืม จริงๆอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่แค่แถวนี้นะครับมันทางใต้ด้วยท
อ่า ใช่ครับใช่
ี่ที่ชาวบ้านบางคนแล้วเขายังไม่รู้
มันเป็นสวนยางเป็นอะไรเงี้ยเขาก็ไถฉีดยาฆ่าหญ้ามันก็ตายไปหมดอืมแต่ทีนี้มันต้องแยกออกให้ออกไงว่า
อ่า อ่า
อันไหนที่มันอยู่ในเขตอนุรักษ์มันก็ไม่ควรจะออกมาแต่อันไหนที่มันอยู่หัวไร่ไปนาที่ยังไงมันก็ทิ้งก็ตายอ่ะอันนั้นโอเคมันมันมันต้องแยกประเด็นให้ออกว่าทางที่มามันมาจากไหน
ใช่ อ่า ตอนนี้ คือจุดประสงค์คือเชิงไม่ใช่เชิงคืออนุรักษ์เลย
อ่ะ ใช่ อนุรักษ์เลยช่วง
คือจริงๆอนุรักษ์เลย
ช่วงแรกในโลกสวยเลยทีนี้พอ
อืม
พอเขาไม่ยอมให้เราไปปลูกในเขตอุทยานหรือว่าเอาไปคืนสู่ธรรมชาติที่เราจะมีคนดูแลเงี้ย
ก็เลยเอามาเพาะ
ใช่มาเพาะแล้วทีนี้ก็เอาไปแจก
อ๋อไปแก่ต่อ
ช่วงแรกจำได้ไหมว่าตามงานที่
เฮ้ยปีแล้วพี่
โอ้โหเท่าไหร่วะเกือบยี่สิบแล้วมั้ง
ที่ที่พี่ที่พี่เริ่มอันเนี้ยยี่
สิบกว่าปี ใช่เกือบ
ยี่สิบปีแล้วนะ
ประมาณเกือบยี่สิบปีอ่ะเออเอาไปแจกคนชอบต้นไม้เดินงานต้นไม้แต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้คนที่เล่นต้นไม้แล้วมันจะปลูกมันเป็นทุกคนนึกออกปะ
อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคนน่ะจะชอบต้นไม้แบบอย่างเงี้ยพอมันเป็นของฟรีอ่ะ
อืม
เฮ้ยเอาเว้ย เอาก่อนเดี๋ยวไปคิดทีหลังอ้าวโอ้โหแจกปุ๊บก็ที่ลุมลุมลุมโอ้โหแจกแป๊บเดียวหมด
ก็เอาเอามาเอามาก่อนก่อนเออ อืมก็ไม่ได้ถามข้อมูลอะไร
ใช่เราก็พยายามจะบอกแต่เขาก็ไม่ฟังอะคือแบบต้องรีบเอาก่อนนะของฟรีอ่ะเออ
เออ
ทีนี้พอทำไปได้สองสามงานหมดตัว
อืม
ถูก แต่ปรากฏว่าว่า
อ๋อก็แตก หมดแล้ว
ก็คือพอหมดแต่นี้มัน
อ่าอ่า
เงินเราก็ออกเองอะไรเองแล้วก็เลี้ยงมันปีกว่าใช่ไหมที่เราเพาะเม็ดมา
อืม อืม อืม
มันก็เริ่มเฮ้ยไม่เข้าท่าแล้วเว้ย
อืม
ทีนี้ทำไงถึงจะแบบเหมือนเลือกให้มันถูกว่า ให้คนที่มันสนใจจริงๆอ่ะ
อืม
เออโฟกัสให้ได้ว่าเฮ้ย เข้าไปแล้วมันเป็นจริงๆเนี่ยเออเอาใจคนไหนได้วะอะไรเงี้ยเออ
อืม อืมอืม
ก็เปลี่ยนมุมละ
อืม
ขาย
อ๋อ
ใช่เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่เริ่มต้นที่ทำให้เราเป็นเป็นทำหม้อข้าวหม้อปลาหม้อข้าวหม้อแกงทุกวันเนี้ย
คือเป็นจุดเริ่มต้นเลย ไอตอนนั้นที่ที่ทำเป็นสวนแล้วยัง คือเป็นเป็นโรงเรือนเป็นอะไรอ๋อก็คือเลี้ยงเลี้ยงแบบปกติเลย
ยังครับทำเป็นหลังบ้านยังเป็นโรงเรือนหลังบ้าน ใช่เป็นโรงเรือนข้างๆบ้านหลังบ้านนี่แหละ
อืม
แต่จริงๆไม่ใช่พี่คนเดียวตอนนั้นมันจะมีทั้งพวกพี่แก้วพี่นกอะไรพวกเนี้ย
แก้วพี่นก
อ่าพวกนั้นเขาก็ทำเป็นอาชีพค่อนข้างจริงจังแต่เราก็ยังทำเป็นพาร์ทไทม์อยู่เพราะยังทำงานประจำอยู่
อ๋อพี่แก้วพี่นกที่ทำมาก่อน
ใช่พี่แก้วพี่นกคือพร้อมๆกันแหละ
อ๋อพร้อมกันแต่ว่าแต่ว่าพี่แก้วพี่นกเออเขาจริงจัง
คือเราใช่แต่ว่าเขาจริงจัง อ่าเขาจริงจังก่อนนู่นนี่อะไรเราก็แบบเป็น baby แบบไป
อืม
เป็นลูกศิษย์อ่ะครูพักรักจำถามเขาบ้างอะไรเขาบ้างเออช่วยเขาบ้าง
อืม อืม ทำไมเอ๊ะทำไมไม้ออกใหม่ๆมันมันแพงจัง
ถึงต้องมองว่าเราซื้อเวลา
อืม
ถ้าสำหรับ breeder นะคือบางทีบางคนบอกเฮ้ยทำไมหัวไม้หรือไม้เปิดใหม่ๆถึงถึงต้องแพง ผมถามตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเราซื้อเนี่ยซื้อเวลา
อืม
คือถ้าคุณจะไปซื้อไม้สักต้นมาเพื่อจะมาพัฒนาคุณกว่าจะไปหาพ่อแม่พันธุ์มันเจอในทรงแบบเนี้ย ก็จะได้แม่ตัวนี้พ่อตัวนี้ ได้มาเสร็จปุ๊บคุณก็ต้องเลี้ยงจนกว่ามันจะออกดอกพร้อมกันทั้งคู่แล้วคุณก็มาผสมสมมุติว่า ผมเพาะมาเนี่ยจนออกฟอร์มมาหาหกนิ้วหรือว่าสี่สี่นิ้วที่ว่าเนี่ยนะ อย่างเงี้ยผมใช้เวลามาปีครึ่ง
อืม
แต่คุณก็ต้องผสมเสร็จแล้วคุณก็รอไปอีกปีครึ่งแต่ไก่คนหนึ่งที่ซื้อโอกาส
อืม
วันเนี้ยผมยอมซื้อเลยอ่ะตีว่าถ้าหกนิ้วสองหมื่นห้าผมซื้อไปสองหมื่นห้าตุ้ม
แล้ว อืม
คุณได้ตัวนี้ไปเลย
อืม
ออกดอกปุ๊บคุณเอาตัวอื่นมาผสมปุ๊บคุณต่อยอดไปเลย
ก็ได้ต่อต่อยอดเอ่อราคาจริงๆแล้วอ่ะ
อืม อืม
มันคัดตามฟอร์มด้วย
อืม
ในซึ่งไม้ไม้อย่างของพี่ประกิตเนี่ย
อืม
ฟอร์มเยอะมาก
อืมใช่
บางคนแต่บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจเกณฑ์
อืม
นิดหนึ่งว่าเอ๊ะมันมันยังไงทำไมฟอร์มนี้อ่ะสายพันธุ์เดียวกัน
อืม
ทำไมอันนี้มันแพง
อืม
ทำไมอันนี้มันถูก
อืมความหายากครับเอาง่ายๆเลย เอางี้เอาความชอบเป็นที่ตั้งก่อน
อืม
ผมอยากเป้าหมายผมที่บอกผมต้องการไม้ทรงกลม
อืม
เตี้ยๆแบนๆอันไหนเตี้ยแบนสุด
อืม
จริงๆก็คือราคาที่เราตั้งคือคุณซื้อก็ได้ของดีไปถาไม่ซื้อผมก็ไม่เสียใจ
อืม้
เพราะผมต้องการเอาไว้ตั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อืม อ่า
หรือผมอ่ะนึกออกปะ
อืมอืม
ทีนี้ผมเอาเกณฑ์ความชอบแล้วแนวทางในการพัฒนาก่อน
เอาความชอบเราก่อน
อ่าเราต้องการลูกทรงกลม
อ่าความ อืม
สีสด
ก็คือสมมติเราชอบเนี่ยเราชอบอันเนี้ยเราจะตั้งไว้ห้าร้อย
อ่า อืม
แล้วถ้ามีคนชอบเหมือนเราอ่ะก็ต้องซื้อห้าร้อย
อืม
แต่อันเนี้ยพอดีสามร้อยเราไม่ได้ชอบไม่ไหนเราเฉยๆแต่พอดีมันมีคนชอบอันนี้
อืม อ่าก็ลองผัดผัดลงไป อ่า
ก็อันนี้ไป
ครับจริงๆไม้ประดับว่ากันที่นะแนวทางในการพัฒนาแต่ถ้าคุณบอกให้คุณจะพัฒนาสายเนี้ยคุณก็ต้องสู้กัน
อืม เพราะว่าเพราะว่าบางคนอาจจะชอบตัวที่มันที่มันถูกอาจจะไม่ใช่เรื่องราคานะอาจจะไม่ใช่เรื่องราคา
ใช่ครับเวลาเวลาใครมาถามหรือว่าใครมาให้ผมเลือกไม้เนี่ยพี่เลือกให้หน่อยผมบอกเฮ้ยพี่เลือกเลย คนชอบไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่ได้หมายความว่าผมชอบแบบนี้แล้วคุณจะถูกแต่ถามว่า ถ้าถามผมผมจะทำเทรนแบบไหนอ๋อผมจะทำแบบนี้ลูกสั้นแบบนี้แบบนี้แต่ผมจะทำแบบนี้เพราะว่า
อืม อืม อืม
คือมองปุ๊บแบบแรกมันรู้สึกประทับใจให้เออสั้นมันกลมเว้ยอย่างเงี้ย
อืมเพราะบางคนสั้นกลมเนี่ยเขาไม่เหมือนกันอีกนะ
นึกออกปะ ยิ่ง อ่ายิ่งสั้นมากกลมมากบางคนสั้นกลมแต่มันแบนไง
เออ แล้วบางคนไปดูใบหยิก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 
อ่า อ่า อ่า
อ่า
นั่นก็คือเป็นความละเอียดของแต่ละคนละ
อ่า
บางทีลูกค้ามาอะครับบางคนอ่ะ
ซึ่งซึ่งมันก็คนละราคา
ใช่บางคนเราบอกเฮ้ยพี่ของพี่อ่ะมันมียิงแบบนี้ตรงกลางเขียวขอบแดงพี่วิน พี่ ผมบอกมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอพี่ใช่ใช่ใช่บางคนก็
<laughs>
คือนึกออกปะบางทีมันหลากหลายมันเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ เออ
คือบางทีผมก็มองข้ามจุดพวกนี้ไปผมมองแค่ว่าเฮ้ยผมต้องการนี้นะให้มันแบบ
เออ อืม
เสถียรแบบนี้แบบนี้นะส่งแบบนี้นะนี่คือนี่คือเป้าหมายของเรา
อืม เพราะว่าบางคนตอนตอนที่ผมขายก็อาจจะมาถามว่าเอ๊ะมันแตกต่างกันอะไรไง
อืม
จริงๆมันถ้าเอาเป็นตามเกณฑ์นะก็คือสายพันธุ์
อืม อืม
ความหายากหาง่ายทีนี้ถ้ามันพันธุ์เหมือนกันก็คือฟอร์ม
อืม ฟอร์ม
ฟอร์มของมัน
ใช่
อันนี้ที่ที่ผมกับพี่ประกิต อ่ากำลังบอกท่านผู้ชมหมายความว่ามันเป็นฟอร์ม
อืม
นะฮะกับคนที่ที่มือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งมาเล่นหรือยังยังกำลังสนใจอยู่
อืม แล้วมันมันมีอีกปัจจัยนึงนะเต้ยคืออย่างไอ้พวกเนี้ยมันจะมีน้อยในคอก
อืม
สมมุติออกมาพันต้นเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันจะมีแค่สิบยี่สิบต้น
อ่า ใช่
ใช่ไอ้ไอ้ฟอร์มประเภทเนี้ยเออใช่มันแพงคือมันแพงคือ
ต้อง สิบยี่สิบต้นนี่ก็จะแพง
ยังไงเราต้องการเก็บมันอยู่แล้วแต่ถ้าคุณต้องการอ่ะก็ว่ากันไปตามราคานี้นะอะไรเงี้ย
อืม อืม แล้วตอนเนี้ยพี่รู้สึกจะเป็นเขาเรียกอะไรเกษตรเกษตรเกษตรดีเด่น
อืม
ของจังหวัดจังหวัดระยองใช่ไหมหรือว่าของของตำบล
ครับ ของของของเป็นป่าเกษตรของภาค
อ๋อของภาค
เขต
อ๋ออันนี้
ภาคตะวันออก
อันนี้ ได้มาได้ไงพี่
คืออันนี้มันมันเหมือนกรมส่งเสริมอ่ะเขาก็มาสำรวจแล้วก็มาดูให้วิธีการดำเนินงานอะไรเงี้ยก็ส่งเข้าประกวดนู่นนี่นั่นว่าเฮ้ยเรามีวิธีคิดอะไรยังไงประมาณเนี้ยเออก็จะได้
เสิร์ฟ อืม อ่า อืม
อ่าก็จะได้ในเชิงของการสร้างสรรค์นวัตกรรมทางพืชอะไรพวกเนี้ยก็ตอนนี้เราสร้างกลุ่มเป็นอินโนฟาร์มขึ้นมา
แล้วแล้ว
อินโนฟาร์มมันจากจากอินโนเวชันกับฟาร์มก็คือ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ก็คือเอา ส่วนที่มันเป็นสร้างสรรค์ต่อเติมอะเข้ามา
อ่า
เข้ามารวมกับสิ่งที่เราชอบ
อ่า
แล้วไม่จำเป็นว่าเฮ้ยต้องเป็นคือในกลุ่มอินโนฟาร์มเนี่ยทุกคนจะแตกต่างหมดเลย
อืม
บางคนเป็นสวนหม่อนของผมเป็นสวนมะข้าวแต่ถามว่าสวนมะข้าวผมเอาอะไรเข้ามาใส่
อืม อ่า มันประยุกต์
ใช่เนี่ย
ใช้คำว่าประยุกต์อืม
กาแฟ
กาแฟ
ผมชอบกินกาแฟผมก็เอากาแฟเข้ามาใส่
กาแฟ อืม
อ่าผมแล้วไอในหม้อข้าวเราสามารถทำอาหารอะไรได้บ้างเมื่อก่อน
นี่อันเนี้ยผม
เออ
สนใจนะ
นี่ไงที่บอกว่าให้เอาเราเอาแบบฟิวชั่นเอาเอาความคิดสร้างสรรค์ตรงนี้เข้ามา
เอ อ เพราะ เพราะว่าวันเนี้ยวันเนี้ยจะจะมาลอง
เออ
เพราะว่าเพราะว่าทางทางใต้เนี่ยเขาเอา
เออใส่ข้าวเหนียว
ไปใส่ข้าวเหนียวใช่ไหมแต่อันเนี้ยอันนี้พี่พี่ได้ไอเดียยังไง
อ่า ก็เมื่อก่อนผมก็ทำไอ้ข้าวเหนียวนี่แหละก็คือเราก็ก๊อปปี้ชาวบ้านหมายถึงว่าคือคนภูมิเออเขาเรียกอะไรนะภูมิปัญญา
นะ อื
ดั้งเดิมของ
ม
เราก็มานึ่งให้ลูกค้าเวลามาดูงานกินแล้วกินแต่นี่โอ้โหมันเสียเวลาในการจัดการหนึ่งเกิดจากความขี้เกียจ
อ๋อ อืม โอ้เอางี้เอางี้เดี๋ยวตอนเนี้ย
อ่า
คือ มันเยอะมากเลยข้อมูลแล้วก็อย่างคุยกับพี่ประกิตก็ในระดับหนึ่งแล้วด้วยแล้วเนี่ย
อ่า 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 อ่า
ผมเริ่มหิวแล้ว
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวอยากจะลองชิม
อ่า
หม้อข้าวหม้อแกงลิงสักหน่อยหนึ่งที่พี่ประกิตเนี่ยเขาประยุกต์
อ่า อืม
เอาหม้อ
อืม
มาทำเป็นกับข้าวเลยใช่ไหมพี่
เป็นอาหารทั่วไปนะอืมกินง่ายๆในเชิง snack บ้างเป็นยำเป็นตำเป็นเกี๊ยวเป็นอะไรเงี้ยเออ
เป็นอาหารกินเลยใช่ไหม กินง่ายๆโอ้โอ้ อืม
ต้องลองต้องลอง
เดี๋ยวอันนี้ part นี้เดี๋ยว น่าจะต้อง
อ่า
ต้องประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวติดตามต่อใน part สองนะครับ
อืม อืม
Slot
อืมอืม
Roasted Coffee
สลัด coffee
สปอนเซอร์หลักของเราแล้วก็กาแฟของพี่ประกิตนี่สั่งได้
สปอนเซอร์ ไม่ได้ครับมากินที่สวนอย่างเดียว
อ๋อต้องมาที่สวนอย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่าเป็นเป็นพรีเมียม
ใช่ครับ ใช่ใช่
พรีเมียมโอเค
ไม่ใช่พรีเมียมอะไม่มีไม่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 
ไม่พรีเมียมทำไมขัดจังเลยเนี่ย
ก็คือเอาง่ายๆ
ไอ้ อ่า
อ่าผ่านไปผ่านมาระยองแวะเข้ามา
โอเคใครผ่านไปผ่านมานี่ให้แวะแวะแวะเข้ามาแบบเหนื่อยๆแล้วแวะเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วเส้นทาง
อ่า อ่าใช่ ครับเฮ้ย เสาร์เสาร์อาทิตย์ด้วยเสาร์อาทิตย์ด้วยเออใช่เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ด้วย เสาร์อาทิตย์ด้วยแล้วก็
เออครับผม
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม
ครับผม